เข้ามาตลาดสด ตลาดสดครับ
เอาบ่
ตลาดสดในเกาหลี <coughs> อิหยัง
เยอะมาหอยอย่างเดียว
เอาอยากได้ก็เอามา
เอา
ครับพี่น้องปลาหมึก สดสด
ก็มากินอะไร
<coughs> ตลาดสดในเกาหลีครับ
กินแล้วมัน small small
이런 것들하고
เย่
어, 알아서 먹어가지고.
ครับยางมาจากผมครับพี่น้อง
ว่าดูอันต้มกินนี่ดีจ้ะ ที่เคยกินหอยหอยทากบ้านเขาว่าหอยอัน หอยที่มันน้ำดงน้ำปลาเออ
อ๋อปลาหมึกสดๆครับ ออปโตพุส
นี่เท่าเห็นบ่เนี่ยเท่า เท่า เออมันมาถึง
นี่หอยหวานครับหอยหวาน
ไม่เท่า
บรรยากาศ
เขาไปมาคุณเนาะ
ไปของ ไปก็ไป ไปไปครับมา
พี่พี่บ่เคยไปมาเท่านี้มันบ่
จะทำงานไก่
ย่างไปอีหยังนี่เลยย่างไปนี่เลยฮอดแล้ว
ไก่เลี้ยง
หาของกินหาของ <coughs> ตลาดสด อันนี้ปลากระบอกครับ ตัวใหญ่ครับ ครับปลา อันนี้คือหอยนางรมครับ หอยนางรม ตลาดสด หอยนางรมครับ วันจะฮะ
ไปยังไม่หมูก็ถือว่าเป็นน้ำอะไรนะปลากระบอกเออปลากระบอก
ปลากระบอก
อะไรปลากระบอก
มาตลาด ย่างเล่นตลาดครับ คนก็บ่ค่อยมีครับ คนบ่ค่อยพลุกพล่านนะครับเกาหลี ครับตลาด